สวัสดีครับ วันนี้ตีจะพามาดูบ้านในโครงการนะครับ โครงการนี้คือจะอยู่แถวหนองจอมนะครับ อยู่ในเขตสันผีเสื้อ location บ้านหลังนี้นะฮะเขาก็จะอยู่ห่างจากตลาดรวมโชคเนี่ยประมาณ 10 นาทีนะครับ location ของบ้านหลังนี้อยู่เส้นวงแหวนรอบ 3 นะครับ เส้นนี้สามารถที่จะทะลุไปยัง 700 ปีศูนย์ราชการ แถวนี้นะฮะ แล้วก็แถวนี้ยังมีโรงเรียนต้นกล้า ที่ว่าใกล้บริเวณนี้นะครับ ค่าส่วนกลางของบ้านหลังนี้อยู่ที่เดือนละ 900 บาทเองนะฮะ ก็ตกอยู่ตารางวาละประมาณเกือบ 11 บาทนะครับ บ้านหลังนี้เจ้าของได้ทำการ ประเมินเนี่ยฮะคือจากปีที่แล้วเนี่ยทาง เอกชนประเมินให้ได้สูงถึง 6.5 ล้านเลยนะฮะ ก็ถือว่า เป็นราคาที่ประเมินค่อนข้างสูงนะฮะ แต่ว่าหลังนี้เจ้าของเขาขายเพียง 4.89 ล้านเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบริเวณของภายในบ้านกันนะครับ ภายในบ้านในการออกแบบดีไซน์เนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัวของ ศิวลี เชิงดอยนะ แล้วก็มีหลายๆหมู่บ้าน ที่ช่วงหนึ่งนะฮะก็ได้ก๊อปสไตล์บ้านหรือ layout ของบ้านเนี่ยคือไปใช้กัน ในหลายโครงการมากเลยนะฮะ ครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของโซน living นะฮะก็คือจะเป็นบ้านในโครงการทั่วๆไปนะฮะก็พิเศษนิดหนึ่งบ้านหลังนี้คือเขายังมีโซนของสนามหญ้ามาให้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหลือเยอะเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ ซิงค์นะฮะก็ถือว่าเป็นครัวยุโรปก็ได้นะครับ ก็จะมีครัวไทยด้านนอกให้ด้วย บ้านหลังนี้คือโดยสภาพโดยรวมนี้ก็ถือว่ายังโอเคนะฮะ ยังไม่ได้ทรุดโทรมมาก แค่ว่าเก็บสีทาสีใหม่เนี่ยก็ถือว่า ปิ๊งแล้วนะฮะ หลังนี้ผมได้สอบถามทางเจ้าของแล้วนะฮะ ผมว่าถ้าสมมติลูกค้าซื้อเนี่ยสามารถที่จะทาสีให้ใหม่ได้ไหมนะฮะ เขาก็บอกว่า ก็สามารถที่จะทาสีให้ใหม่ได้อยู่นะฮะ ก็ยังไงต้องลองมาคุยกันอีกทีนะครับ แต่คิดว่าน่าจะได้แน่นอนครับ เฟอร์นิเจอร์ก็มีมาให้ครบครันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทีวี เครื่องซักผ้า ตู้เย็นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่าง ของบริเวณตัวบ้าน ก็จะมีโถฉี่ให้ด้วย แล้วตรงนี้ก็เป็นโซนเก็บของของบ้านหลังนี้นะฮะ ห้อง living เนี่ยคือมีเครื่องปรับอากาศให้นะฮะ เดี๋ยวตีจะพาไปดูในโซนของ ชั้นบนกันบ้างนะครับ วัสดุของตัวปูพื้นชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นตัวลามิเนตนะครับ ตรงนี้ feeling ในการออกแบบตกแต่งเนี่ยก็คือจะเหมือนของบ้านศรีวลีเชิงดอยนะแล้วก็ของพี่มุก และของ Land and House โครงการชื่อดังอีกหลายโครงการเลยนะเพราะว่าช่วงสมัยนั้นเนี่ยเขาจะ ออกแบบบ้าน เป็นทรงคล้ายๆนี้กันหมดเลยนะฮะ หน้าตาฟังก์ชัน Layout เนี่ยก็จะออกมาคล้ายๆกัน นะครับ ในส่วนของห้องนี้ก็จะเป็นห้อง master นะครับห้อง master เนี่ยก็จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้แล้วนะคือมีเครื่องปรับอากาศ มีของใช้ ให้พร้อมเข้าอยู่เลยนะฮะก็ตอนนี้เจ้าของก็ยังอยู่นะฮะของก็อาจจะ มีบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่เป็นปัญหาแน่นอนครับถ้าลูกค้าสนใจที่จะซื้อจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะ big clean ให้ก่อนส่งมอบบ้านให้ลูกค้า แน่นอนครับ ชั้นบนจะมี3ห้องนอนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กก็จะมี ห้องน้ำ ของชั้นบนเนี่ยก็คือใช้ร่วมกัน1ห้องนะฮะ ก็จะมีแต่ห้อง master ที่มีห้องน้ำในตัวนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยเขาก็จะเหมือนบ้านในโครงการทั่วๆไปนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะซื้อบ้านหลังแรกนะครับราคาบ้านหลังนี้ก็ถือว่าไม่ได้แพงนะเพราะราคาประเมินจากของ ตัวเอกชนเนี่ยเขาให้สูงถึง 6.5 ล้านเลยนะครับ บ้านหลังนี้ประเมินได้ 6.5 ล้านแต่ราคาขายของเจ้าของเนี่ยอยู่ที่ 4.9 ล้านเท่านั้นเองนะฮะก็หมายความว่าบ้านหลังนี้นี่คือสามารถที่จะ ยื่นกู้ธนาคารได้เต็มเลยนะครับไม่ต้องดาวเลยนะครับ ถ้าใครมีเงินดาวเนี่ยก็สามารถที่จะผ่อน เขาส่งค่างวดเนี่ยยิ่งได้ถูกกว่านี้เลยนะฮะ ถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้ก็สามารถที่จะติดต่อตามช่องทางด้านล่างที่ติดทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับหรือท่านใดเนี่ยอยากจะหาบ้านเช่าบ้านขายหรือพูลวิลล่าที่ดินในเชียงใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อตีได้เลยนะครับถ้าไงวันนี้ตีต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ